เจอดอกโอ้ยงามมาก
งามดอกนี้งามสุดๆกำลังโอ้ย
ดอกงามมาก
ดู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 เนี่ยข้างใต้จะแบบนี้นะคะ
โอ้ย จ้ะ
ใต้เลย เดี๋ยวนะหอยทากอยู่นี่หอยอะไรไม่รู้
หอยทาก
มาแบ่งกันกินนะคะน้องหอย
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
แบ่งกินกินแบ่งกันกินอ่าตัดก่อนตัดก่อน
ตัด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  สวยงาม
สวยงามดอกนี้สวย นี่เขากินกันไปแล้วแสดงว่าเรากินได้
ได้เนาะ
เห็นไหมนี่เขากินก่อนละเรากินได้
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเอญ่า UK lifestyle นะคะวันนี้ก็พาลูกๆและก็เพื่อนนะคะมา เข้าป่าเลาะสำรวจป่ากันนะคะก็เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเป็นป่านี้เป็นป่าเห็ดแต่ว่าก็มีเห็ดหลายชนิดมากนะคะเอก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายก็มีเพื่อนนะพี่มินนะคะพี่มินอ่าเฮาไว้มินมี่เฮาไว้นะ ยู เค นะคะก็มากับเอนะเอก็เลย อ่าได้วางใจหน่อยในการดูเห็ดเนาะเดี๋ยวก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะเดี๋ยวเอจะพาพี่น้องมาดูว่าเราจะได้เห็ดกลับบ้านไหมนะคะ โอ้ยยังมีอีกไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย สองดอกโอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตะมุตะมิโอ้ย โอ้ยแก่แล้วอ่ะ พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง น้องนี่เห็ดนี่กินได้สักพักพี่น้อง ใช่ไหม โอ้ยพี่น้องใช่ใช่เห็ดผึ้งค่ะ ตะมุตะมิเอาไว้ ฮะ อุ้ย ทุกอุ้ยพี่น้อง อันนี้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยทุกคนคะ โอ้ย ใช่ไหม ตะมุตะมิแบบนี้ใช่ไหม นี่คือเห็ดผึ้งใช่ป่ะ โอ้ย ถือก่อนถือก่อน โอ้ย อันนี้ใช่ไหม ดูก่อนดูก่อน ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคนอุ้ยอันนี้อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม หายแต่พี่น้องอ้อยอ้อยอ้อยพี่มินเจออีกดอกแล้ว เจออีกดอกหนึ่งอ้ายดอก สวยมากสวยมากตะมุตะมิ ทุกคน โอ้โอ้ยดอกงามมาก โอ้ย ตะมุตะมิ สวยสวยงามสวยงาม แต่มันก้านยาวเนาะมันไม่ได้อวบก็ได้อยู่เนาะ สวยอยู่สวยงามอยู่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอ้ย
นี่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 
โอ้
โอ้ย
ย ดอกใหญ่เลย โอ้ยสวยงามมาก
งัดงัด ต้นนี้นะคะ
ฮัดฮัดฮัด
งัดงัดขึ้นมา
ฮัดวางกัน โอ้ย
แบบนี้นะโอ้อย่างนี้นะคะ
โอ้
ไม่ต้องชิดเกินเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าจะตัดก่อนนะโอ้โห เอออ๋อแบ่งพี่กินนะหอยน้องหอยค่ะ น้องหอยค่ะแบ่ง
น้องหอยมากิน
น้องหอยมากินค่ะ
โอ้ย
อืมเกือบเกือบเกือบไปเกือบแก่
เกือบแก่แล้วใช่ไหม
กำลังดีกำลังดี
ตัดตัดตัด
ตัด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 สิ
งามมาก
งาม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 ตัวนี้ตัวนี้งามอุ้ยตายตาย
งามมาก สวยมาก
ตัวนี้ตาย
โอเค
ฮะ เริ่มเฮีย เฮียเนี่ยเลิก
หัว อันนี้ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิอันนี้ตะมุตะมิน่ารักนะดูสินี่เดี๋ยวเอาออกกัน
น่ารักมาก
ตะมุตะมิ
ได้เยอะอยู่พี่มิน
ได้เยอะก็เนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยพี่บอกไง
อืม เอ้ยมีหู
จะพาจะพาไปทางนู้นนะแต่โอ้โห
งานได้เยอะอยู่
ถ้าถ้าเด็กๆไม่งอแงซะก่อนน่ะ
อืม
เนี่ยดู
อ่า โอ้ย โอ้ย อันนี้ได้อยู่เนาะเจออีกดอกเจออีกดอก โอ้ยงามมาก
เจองามดอกนี้งามสุดๆกำลังโอ้ย
ดอกงามมาก
ดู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 เนี่ยข้างใต้จะแบบนี้นะคะ
โอ้ย จ้ะ
ข้างใต้แบบ เดี๋ยวนะหอยทากอยู่นี่หอยอะไรไม่รู้
หอยทาก
มาแบ่งกันกินนะคะน้องหอย
กินกินกิน
อืมกินกินแบ่งกันกินอ่าตัดก่อนตัดก่อน
อืม ตัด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  สวยงาม
สวยงามดอกนี้สวย นี่เขากินกันไปแล้วแสดงว่าเรากินได้
ได้เนาะ
เห็นไหมนี่เขากินก่อนละเรากินได้
โอเค
ขออนุญาต
ดูก่อนดูก่อน
มันเป็นอย่างนี้แหละ
กับพี่น้องอ๋อ ก็ ดอกงามๆเลย ดอกงามๆ ขอบคุณไหม แกวกแกวกแกวก ก็ตะมุตะมิน่ารัก
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยใช่ไหมเนี่ย
ไหน
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้
อันนั้นน่ะใช่
ใช่ปะ
อันนั้นน่ะใช่ค่ะไหนดูสิใช่ใช่ อ่ะ อ่ะมา
พี่พี่พี่หัน
โอ้โอ้ย
อื มว้า
โอ้ยขอโทษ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 โอ้ย
โอ้ยดูก้านเขาสิอวบมากเลยอ่ะ
เออแต่โอ้กินเออกินอย่างนี้ได้กินนะอ่ะ
ให้อ่ะพี่หั่นอ่ะอันนี้พี่ตัด
เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะใส่ตะกร้าหน่อย
ไปกันไป
อันนี้กินได้กินได้ค่ะกินได้
ดูของพี่มินโอ้ยสวยงาม
อืม สวยงามสวยงามแบ่งกันแบ่งกัน
สวยงามแบ่งกันแบ่งกัน
โอ้โหเธอเดินหาซะแบบย่องน่าจะกลัว
ใช่ <laughs> แบบหนูต้องย่องเลย อันนี้อีกดอก ว้ายตะมุตะมิพี่มิน
ไหน
เนี่ย พี่มินมามามาหั่นอันนี้
อืมมันกำลังขึ้นโอ้
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักมาก
โอ้ ตัวนี้อ่อนน่ารักมาก น้องน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก
อ่ะไป
ขอบคุณนะคะ
อ่ะไปตะกร้า
แบ่งกันแบ่งกัน
ไปตะกร้า
แบ่งกัน
มันกำลังขึ้นนะชอบแบบนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหม
โอ้ยเล็กอยู่อย่าไปเอาเขาเลย
อ่ะปล่อยเขาก่อนหยบไว้ก่อน
ปล่อยเขาเอาเปลี่ยนไว้เปลี่ยน
ไปไว้ไปไว้
เปลี่ยนไว้เปลี่ยนไว้
ไปไว้
ไม่ต้องไปทำเขา
อืม
ไม่ต้องไปทำเขา
โอ้ยสวยงามอีกแล้วพี่มิน โอ้ย อ้าย โอ้ยเจอกัน งามมาก ลอยแทะลอยแทะ
เอา
สวยสวยสวย
มันนอนได้เลยสิ
ขอบคุณนะคะ ไอ้เจออีกแล้วอีกสองดอก
โอ้ยนี่อ้าวมัน
นี่ไง
ฉันหาตรงนั้นไม่เจอ
พี่มิน พี่มินมาตัด
โอ้ยน่ารัก โอ้ my god โอ้ยคิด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 อ่ะ
มาตัด ตัดตัดตัด
ตัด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 
โอ้ย
โอ้ย เดินมาเห็นไหมล่ะคนตาสายตาพาด อ่าได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
ดอกนี้โอ้ยดอกนี้งามงาม
ตอนนี้งามตอนนี้โอ้โห
โอ้
โอ้ยดู
โอ้ย
โอ้ยขอได้ไหมเนี่ย
อืม
แซ่บปะเนี่ย
อืมเอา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  อืมเราต้องกบเขาไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมชาติเขาก็
ธรรมชาติธรรมชาติก็กบเขาเองใช่ไหม
อันนี้ อืม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เอาแบบนี้ขอแบบนี้ ขอดอกใหญ่ๆแบบนี้ หาตอนนี้เจอตรงนี้ได้ หาตรงนู้นดีกว่า ไม่ได้เยอะ ไม่ใช่โอ้โห มันปรับไอ้นี่หายอย่างนี้จริงๆนะเห็นไหม
อืมมันต้องแบบก้มอ่ะ
มันเก็บหาไม่ได้
เห็ดอะไรไม่รู้ข้างใน
สวยดอกนั้นก็สวยโอ้อัน
โอ้ยยังมีอีกไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย สองดอกโอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตะมุตะมิโอ้ย โอ้ยแก่แล้วอ่ะ พี่น้อง โอ้ยตะมุตะมิ โอ้
อืม
ยงามอีหลีหลัง
อืม คนลอยคนออกไปแล้ว ถ้าคน ออกมาที่ลอยอยู่
โอ้ยตรงนี้ตะมุตะมิเลยนะพี่มิน
อืม นั่น กำลังขึ้นกำลังขึ้น
อืม
กำลังขึ้น โอ้ยตั้งหลายดอกเลยเนี่ย
แล้วกัน นี่แต่ตอนเนี้ยพี่มินมาหั่น
หั่นเลยสิไปหาของฉันเลย
โอเค เอาไปหาตอนเนี้ย
ไปหั่นเลย ไปหั่นเลย
อืม
เห็นไหมล่ะ
เรานี้เนาะ
เออสิเห็นไหมบอกอะไรเข้ามา โซนนี้ โอ้
อืม
ลองหามั่ง เพราะมันต้องอยู่จุ่มเดียวกันนี่แหละ หมดแล้วมั้ง โอ้ยลอดตาลอดตา
รถตา พี่มินไปหาต่อไปหาต่อ
เอาเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ
อืม